sbyd มาเบิ่งไก่ๆอืมสมน้ําไก่ๆเจ้าหอนใหญ่ตัวนี้อันนี้ก็หล่อตัวนี้ก็เท่ นี่เทตัวนี้กำลังแซมขนอนะตัวนี้เรียกเท่เป็นไดแซมขนแล้วบัยังแต่ว่านาตานี้โลดไหลเดอ้เอเบิงเบิงแข้งแข้งี้งามเอาเบิงตัวนี้ กำลังแซมโคนตัวนี้นะกำลังแซมโคนหน้าตาล่ออยู่ Rồn rồn bọt chú Lo bằng chất khỏng Lo bản chất khỏng ghê